อุ๊ยตกใจ ชีวิตต่ำต้อยของข้าไม่มีผู้ใดคิดสงสารเลยอะ
อืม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  อืม
กราบทูลฝ่าบาทองค์ชายเจ็ดเข้าเฝ้าแล้ว
ประกาศ
ประกาศองค์ชายเจ็ดหนานเหิงเข้าเฝ้า
ถวายบังคมฝ่าบาท ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ฝ่าบาททรงพระวรากายแข็งแรงกระหม่อมดีใจยิ่งนัก
ลุยเอ๋อ
อ๋อพะยะค่ะ
ช่วงนี้มีเรื่องลือแพร่ไปทั่วเมือง เจ้าเคยได้ยินหรือไม่
เอ่อ กระหม่อมไม่ทราบใครขอฟังก่อน
ผู้คนลือว่าเทพสังหารผู้นั้นอำมหิต สมคบศัตรูทรยศบ้านเมืองวางกลอุบายยืมดาบผู้อื่นกำจัดเซียนหวีอ๋องแล้วยึดมือชายแดนทั้งสี่ไว้เอง หากเรื่องนี้เป็นความจริง ควรลงโทษอย่างไร
อ๋อ สมคบศัตรูทรยศบ้านเมืองอภัยมิได้ สมควรตาย
อืมสมควรตาย
ฝ่าบาท หากกระหม่อมสมคบศัตรูจริง จะฆ่าฟางซื่อหมิงแม่ทัพอันดับหนึ่ง แห่งเฮ่อหยวนต่อหน้าคนนับหมื่น ได้อย่างไรกัน
นั่นสิเสด็จพ่อเขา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 ฆ่าฟางซื่อหมิงแถมยังยึดดาบหานเย่ของฟางซื่อหมิงดาบเล่มนั้นกระหม่อมเคยเห็นกับตานั่นเป็นดาบล้ำค่าที่หาได้ยากในใต้ล่า
ดาบหานเย่เป็นของจริง ฟางซื่อหมิงอาจเป็นตัวปลอมกระมัง
ฮะ
ไม่เช่นนั้นแม่ทัพอันดับหนึ่งของเฮ่อหยวนจะอ่อนแอเช่นนั้นได้อย่างไร
ตายแล้วเช่นนั้น ก็หลอกลวงเบื้องสูงไม่อาจอภัยได้สมควรตาย
อืม สมควรตาย
ฝ่าบาท หากกระหม่อมหลอกลวงเบื้องสูง จะนำกองทัพใกล้ชิดเพียงสามร้อยนาย รีบร้อนกลับเมืองหลวงทำไม
นั่นสิเสด็จพ่อเขามีทหารแค่นี้จะฆ่าจะแกงก็สุดแต่ฝ่าบาทจะโปรดไม่ใช่เหรอ
เสือร้ายไม่กินลูกตัวเองยิ่งไปกว่านั้น ทหารเสวียนเจียของเขายังประจำการอยู่ที่ชายแดนกองทัพเชียนหวีที่ต่อกรกับกองทัพเสวียนเจียไม่ได้กลับมาเจ็บล้มตายเกินครึ่งในศึกผิงหลงจนถึงบัดนี้ยังฟื้นตัวไม่ได้
ฉะนั้น ถืออำนาจไว้ในมือโทษหนักเกินอภัยสมควรตาย
อืม สมควรตาย
ฝ่าบาท ทหารเฉวียนเจียประจำการชายแดน เพื่อป้องกันไม่ให้ทัพเฮ่อหยวนบุกรุกอีกครั้ง นี่ก็เป็นสิ่งที่ฝ่าบาทรับปากกระหม่อมโอรสสวรรค์ ตรัสแล้วไม่คืนคำ
เอ้ยนั่นสิฝ่าบาทโอรสสวรรค์ตรัสแล้วไม่คืนคำฝ่าบาทในเมื่อรับปากเขาแล้วจะกลับคำได้อย่างไรฮะ
เขามารังแกถึงบ้านแล้วจะยังช่วยพูดแทนเขาอีก
เขา เขาเพียงแค่เข้ามาคุกเข่าเงียบๆนี่นี่เรียกว่ารังแกถึงบ้านเหรอ
เจ้าดูไม่ออกเลยถึงแม้เขาจะคุกเข่าแต่ยังสูงกว่าที่เจ้ายืนซะอีก
เป็นไปได้อย่างไรเสด็จพ่อเรื่องแบบนี้ข้ากับพี่เจ็ดเราสองคนต่างมีจุดเด่นของตนนะถึงแม้ขาเขาจะยาวแต่ว่ากระหม่อมลำตัวยาวเสด็จพ่อท่านดูนะ นี่ เสด็จพ่อท่านดูเราสองคนคุกเข่าฝั่งหนึ่งสูง <laughs> ไม่สิข้าสูงกว่าด้วยซ้ำ <laughs> เฮ้ย
ไอ้เจ้าโง่นี่
ตายแล้ว สูงด้านเดียวก็ไม่ได้
เอ้ยรุ่ยเอ๋อเลิกคุกเข่าลุกขึ้นเถอะ
อะ เออพะยะค่ะ
หาที่พักนอกเมืองให้เขาอย่าเข้าวังหากไม่จำเป็น
ขอพระทัยฝ่าบาท
เสด็จพ่อช้าก่อนท่านภาพวาดภาพเสือยังวาดไม่เสร็จเลยอะเสด็จพ่อท่านดูสิ
โอ้จริงสิภาพนี้ของข้า ยังขาดดาบไร้คมอยู่
ฮะ
ในเมื่อจะมีความสามารถ เช่นนั้นลองวาดเพิ่มให้ข้าสิ
เสด็จพ่อที่จริงเรื่องเล็กเช่นนี้นะลูกก็วาดได้
วาดภาพมีความสุขแต่ใจวอกแวกข้าจะให้ซ่งวีเต๋อสอนตำราประวัติศาสตร์ให้เจ้าเรียนรู้วิธีการปกครองจากฮ่องเต้ในอดีต
ฮะ ดีเลยกระหม่อมจะตั้งใจเรียน <laughs>
พยัคฆ์หลุดจากกรง หยกเต่าในกล่องแตกหัก เป็นความผิดของใครกัน
องค์ชายข้าคิดว่าท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเลยอ่ะต่อให้วันหน้าองค์ชายสิบแปดมีซ่งวี่เต๋อและฉูกุยหงคอยช่วยเหลือก็ไม่อาจเทียบกับองค์ชายได้ นึกถึงตอนที่องค์ชายอายุสิบหกเข้าสนามรบคนเดียวกำชัยศึกแรกอายุสิบเจ็ดปราบกบฏแคว้นสู่อายุสิบแปดยึดชายแดนตะวันตกอายุสิบเก้ารับตำแหน่งแม่ทัพอันดับหนึ่งแห่งตงซั่วขอถามองค์ชายทางราชสำนักมีผู้ใดมีผลงานเช่นนี้บ้างอ่ะเอออีกอย่างหนึ่งนะอัครเสนาบดีเก่านั่นน่ะเป็นลุงแท้ๆของท่านใช้นามท่านออกบรรเทาทุกข์ที่เหลียงหวยชื่อเสียงของท่านน่ะจะต้องแบบเออเออเออ
พอแล้ว ซ่งอี้เต๋อผู้นี้ จะรู้จักมากเพียงใด
นี่เออเรื่องนี้ข้าน้อยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่รู้เพียงว่าเขาเป็นผู้นำหกกรมคำพูดนี้มีน้ำหนักต่อฝ่าบาทอ๋อข้าน้อยยังได้ยินมาว่าใต้เท้าซ่งทำงานรอบคอบไม่สุงสิงกับผู้ใดเลย
เจ้าจิ้งจอกเฒ่าผู้นี้ เขาตั้งใจจะช่วยฉัวกวยหงแก้ปัญหาแต่กลับขี้ขลาด รู้จักแต่เอาตัวรอด อีกทั้งหลายปีมานี้ ก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับน้องสิบแปดเลย
องค์ชายอยากดึงเขาเป็นพวกเหรอ
อยากให้เขามาอยู่ ใต้บังคับบัญชาของข้าไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
อืม
แต่ว่า เขามีลูกสาวสองคนนี่
องค์ชายหมายความว่า โอ้โห แผนการสูงโอ้โหได้ยินมาว่าไต่เท้าซ่งผู้นี้รักลูกสาวดั่งชีวิตคนโตน่ะร่างกายอ่อนแอป่วยหนักมารดาจากไปนิสัยก็แสนจะเสแสร้งไม่เหมาะสมเลย แต่คนน้องนี้ แม้เกิดจากภรรยาใหม่แต่ว่านางก็มีความสามารถอีกทั้งหน้าตางดงามหากในอนาคตนางจะเข้าจวนอ๋องอย่างน้อยเพื่อลูกสุดที่รักนะพ่อตาผู้นี้คงไม่ทรยศสายเลือดตนหรอกจริงไหม อืม
ผิด
ฮะ
ที่ข้าต้องการคือบุตรสาวคนโตสกุลซ่ง เจ้าคิดดูนะ หญิงกำพร้าที่เสียอำนาจตั้งแต่เด็กอยู่ใต้ชายคาภรรยาใหม่ น่าจะโดนกลั่นแกล้งตายไปนานแล้ว แต่ตอนนี้ไม่เพียงแต่มีชีวิตที่ดี แถมมีนิสัยเสแสร้งนิสัยเอะอะโวยวาย เจ้าว่าเพราะอะไรกันล่ะ
นางผู้นี้มีเล่ห์เหลี่ยมไม่น้อยเลย
ผิดอีกแล้ว
ฮะ
แค่สตรีอ่อนแอคนหนึ่ง จะต้านสตรีอิจฉาในตระกูลสูงศักดิ์ได้อย่างไรกัน เว้นเสียแต่ ใต้เท้าซ่งผู้นี้ยังอาลัยภรรยาเก่า จึงทุ่มเทความรักและชดเชยความรู้สึกผิดให้กับลูกสาวคนโตทั้งหมด คุ้มครองไม่เว้นวัน เลี้ยงจนเสียนิสัย
อืม
คนนอกเห็นว่าเขารักลูกสาวดังชีวิตแต่กลับไม่รู้ว่าเมื่อยื่นนิ้วทั้งห้าออก นิ้วกลับยาวไม่เท่ากัน
เห็นจะมีเพียงองค์ชายที่มองทะลุใจคนใต้หล้านี้ใครจะเทียบได้
พรุ่งนี้เป็นงานเลี้ยง
<laughs>
เจ้าไปจัดการ จะต้องพาบุตรสาวคนโตสกุลซ่งมาอยู่ตรงหน้าข้าให้ได้
ขอรับ
พวกกันแป้งที่คุณหนูพูดถึงในที่สุดก็ทำสำเร็จ
คุณหนู ท่านเขีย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 นมาทั้งวันแล้วพวกนี้คืออะไรเหรอเจ้าคะ
จะเป็นอะไรไปได้อีก ก็พล็อตไง
ในจวนเรามีพินเหยาพินอี้พินเจ็ดสาย พินบทนี้เป็นพินอะไรเจ้าคะ
มันคือพล็อต สไลด์ที่ข้าทำไว้ นี่แหละของกันตายเลย
โธ่คุณหนู ช่วงนี้ท่านมักจะพูดจาแปลกๆทำอะไรลึกลับพิลึกน่ะ พวกเราไม่รู้เลยว่าท่านทำอะไรอยู่
หรือว่าโรควิปลาสก่อนหน้านี้ยังไม่หายดี ไม่ฉะนั้นพรุ่งนี้เรียกหมอมาต้มยาสงบจิตใจดีไหม
ใช่เจ้าพอเถอะอิงชิว ร่างกายของข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้าเยอะเลย
อืม
ชะตาชีวิตสุดเศร้าในบทเดิมข้าเนี่ยเป็นห่วงมากเลย นึกถึงตอนสอบเข้ามหาลัยยังไม่ทุ่มเทเท่านี้เลย
คุณหนูข้าลืมเรื่องสำคัญไปแล้วนี่คือเทียบเชิญของเกาคุยเฟยส่งมาจากในวังน่ะเชิญท่านกับคุณหนูรองไปร่วมงานเลี้ยงดอกไม้ที่สวนดอกไม้วันพรุ่งนี้
หยุดเลย อย่าเด็ดขาดงานจับคู่บ้าๆนั่นไงที่ทำให้ทรงอี้เมิ่งตกหลุมพรางของปีศาจอย่างสมบูรณ์ เฮ้ยรีบเอาไปเก็บเลย เจ้าก็บอกว่าข้าป่วยบอกว่าข้าหมดทางเยียวยารักษาข้าใกล้ใกล้ตายแล้วก็ได้ รีบไปไป
ลงมา หนู
ไม่ สองคนอย่างนี้ ถามว่าฟังเขาพูดอยู่ไหมเขาเป็นนางเอกนะเขาไม่มีศักดิ์ศรีเลยเหรอเป็นได้แค่เครื่องมือใช่ไหม
คุณหนูอย่าขยับเลย
ปล่อยข้าปล่อยข้าก่อนพี่ชายก็เป็นพวกเดียวกับพวกนางเหรอ ของเจ้าน่ะไม่มีไม่ใช่พวกเอกขนาดนั้นก็ได้ พี่ชายทุกท่านข้าเป็นแค่คนธรรมดาข้าแค่อยากมีชีวิตที่ดี ทำไมถึงยากเย็นขนาดนี้
ช่วยด้วย
องค์ชาย ทุกอย่างจัดการเรียบร้อยนางเข้าวังไปแล้วขอรับ
พานางเข้ามา
ขอรับ ส่งมาเลยส่งมาเลย ช่วยกันนะ จะได้เสร็จเร็ว
อืม จีเสียงอีกเดี๋ยวจะต้องปกป้องข้าให้ดีนะ การปรากฏตัวที่สาธารณะห่างไปนานเกรงว่าสตรีในเมืองหลวงจะตื่นเต้นเกินงามหลงไหลในเสน่ห์ของข้าเกินควรนะสิโถ่เอ้ยหากเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาเกรงว่าจะไม่ดีแน่เนอะ อืมอืม เฮ้ย อืมเอ๋ ไอ้นี่ จีเสียง เห็นหรือยัง เห็นไหม สองคุณหนูช่างเฉลียวฉลาด รู้ว่าข้าไม่ชอบเป็นจุดสนใจไม่ชอบออกหน้าออกตา ไม่เลว จริงสิ เดิมทีวันนี้ก็มาเพื่อคุณหนูตระกูลซ่งทั้งสองนี่หากมัวแต่สนใจดอกไม้อื่น ก็จะดูไม่งาม เออจริงสิจีเสียง คุณหนูตระกูลซ่งเจ้าเห็นหรือไม่อยู่ที่ไหน
เฮ้ยนั่นคุณหนูรองซ่งคุณหนูรองซ่งที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงมีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองหลวงนะ
งามดังหยก งามจนละเรื่องทางโลก จีเสียง ถึงเวลาให้โอกาสนางได้เข้าใกล้ข้าแล้ว
องค์ชายมีรับสั่งเชิญคุณหนูไปสนทนา
องค์ชายเจ็ดมีคำสั่งวันนี้จะต้องเชิญคุณหนูไปพบหน้าเขาให้ได้
โอ้ตายจริง โอ้พี่ชายทั้งสองคืออย่างนี้ วันนี้ข้าท้องเสีย เดี๋ยวเสียมารยาทต่อหน้าองค์ชายก็จะไม่ดีไม่ใช่เหรอขอโทษนะข้าไปเข้าห้องน้ำหน่อยอ่ะ
เดี๋ยว องค์ชายมีคำสั่งพวกข้ามิอาจขัดคุณหนูเชิญ
โอ้ข้า อ๋อ
คุณหนูรองซ่งข้าอายุเพิ่งจะครบสิบแปดถนัดเรื่องบทกลอน
ข้าน้อยตระกูลเจ้าเศรษฐีจิ้นจงมีเรือนนับไม่ถ้วน
มีเรือนไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย ปีที่แล้วพ่อแม่ข้าเสียทั้งคู่ หากคุณหนูยินดีแต่งงานเนี่ยย่อมไร้ปัญหาแม่สามีลูกสะใภ้
สตรีนางนี้นิสัยหลายใจไม่เหมาะสมกัน เสียงเอ๋ยเรื่องความรัก เจ้าต้องฟังข้าให้มาก ผู้แข่งขันยิ่งเยอะยิ่งเห็นได้ว่าข้าคือยอดบุรุษเหนือใครในแผ่นดิน นี่ไม่ใช่ลูกสาวของกวางผิงจิ้นกงรองเจ้ากรมราชเลขาฝ่ายซ้ายควบเจ้ากรมทหารซ่งอีทิงเหรอ
สิบแปดมาเอง
งามสง่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะข้าน่ะ
เราน่าจะหมดสิทธิ์ ตกกระป๋อง
ชื่นชมยิ่งนะ
ข้าน้อยคารวะองค์ชายสิบแปดคารวะองค์ชายสิบแปด
อันนี้ ดังคำกล่าวดอกไม้งามควรคู่คนงามข้าน้อยหนานด้วยสุพนิมิตที่มาจากหงส์ตอนเกิดเมฆมงคลลอยเหนือฟ้าเป็นลางดีจึงได้ชื่อนี้หนานรุ่ยไม่ทราบว่าจะมีวาสนา ได้สนทนากับคุณหนูรองส่งหรือไม่
องค์ชายข้าน้อยไม่ชอบดอกเบญจมาศ
ฮะ ไม่ชอบเหรอเออไม่ไม่เป็นไร ก็ไม่ชอบเหรอ อันนี้อันนี้ อ้าว ยังไม่ชอบอีกอันนี้ ไม่ชอบอีกเหรอฮะเฮ้ยชึบอันนี้ เฮ้ย เออขออภัยหยิบผิดแล้วถ้ายังมีสีอื่นอีก
องค์ชายสิบแปด
ฮะ
ดอกเบญจมาศก็คือดอกเบญจมาศไม่ว่าจะสีแบบไหนข้าน้อยก็ไม่ชอบ คนที่ข้าชอบคือบุรุษกล้าหาญใจเด็ด ไม่ใช่คุณชายผู้สูงศักดิ์ไร้ไฟสู้ ลาก่อน
เออนี่ข้าเออคือ
ไม่ชอบแต่ข้าชอบนะ
เออ ไม่เออข้าก็เป็นคนเช่นนั้นน่ะลองคบหากันดูก่อนเถอะ
ดูท่าทางแล้วก็คือลากเราเข้าพล็อตเรื่อง ไม่ได้ไม่ได้เจอหนานเหิงแล้วเราก็ต้องตายอยู่ที่นี่ เพิ่งทะลุมิติมาไม่กี่วันชีวิตที่ดีเพิ่งเริ่มต้นเอง เอ๊ะนั่นไม่ใช่หลิงเหมยซื่อเหรอในข้อมูลนักแสดงเขียนว่าแสดงเป็นจีหรูหรูแต่นางไม่เคยสบอารมณ์ซ่งอีเมิ่งเลยใช้เวทมนต์ก็ต้องเอาเวทมนต์ต้านในเมื่อทุกคนเร่งเดินเรื่อง จีหรูหรูก็เป็นตัวร้ายตัวร้ายย่อมขัดขวางเนื้อเรื่องได้โอ้ตายจริง เหตุใดข้าจะโหดร้ายป่านนี้แค่เดินออกจากเรือนก็เจอคนขวางหูขวางตา
ซ่งอีมั่ง วันนี้เป็นอะไรของเจ้าปกติเผชิญหน้ากันถ้าไม่ร้องไห้ก็ปล่อยล้ม ทำไมวันนี้พูดจาแปลก กองทัพเสวียนเจีย คนขององค์ชายเจ็ด
อืม ข้าพูดกับเจ้าตรงๆก็แล้วกันวันนี้องค์ชายเจ็ดเชิญข้าไปพบ อืม
เจ้าบ้าไปแล้วเหรอยังกล้ายั่วยวนองค์ชายเจ็ด
แล้วจะให้ทำอย่างไรเมื่อก่อนฉูกุยหงอยากแต่งงานกับข้าตอนนี้องค์ชายเจ็ดอยากแต่งงานกับข้า เจ้าว่าชีวิตของข้าคนนี้ทำไมถึงดวงดีขนาดนี้ล่ะ
ดวงดีข้าว่าเจ้าดวงกดจะไม่ว่า
เอ๊ะ ทำไมจะไม่เล่นตามบทล่ะมันควรมีฉากวางหลังกัดกันไม่ใช่เหรอจีรูรูจะเออเจ้าไม่โกรธเหรอไม่คิดจะลากข้าไปขังและตบสักยกนึงเหรอ
วังหลังอะไรกัน เจ้าเลอะเลือนแล้วเหรอ คิดแต่จะก่อเรื่อง ที่นี่ในวังนะระวังจะโดนบ่อย
อ้าว ข้ายังพูดไม่จบเลยจีรูรูจะไม่คิดดูอีกทีจับข้าไปขังห้องมืดจากนั้นก็ต่อยให้หนักอะฮะ
สวยมากงามจริง
เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ขยับกันเลยอะ ช่วยด้วยหมดละครจะฆ่าคนแล้ว